สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Purely X ทู นะครับ วันนี้กลับมาในเกม Phasmophobia นะครับ ต่อจาก part ที่หนึ่งนะ เออต้องบอก part ที่หนึ่ง featuring กับคนเดิมนะครับ ก็เซียนพระนะครับ ก็ยังไม่เข็ดหลาบนะครับเซียนปองนะครับ
ใครเข็ดกัน
เอาเฮียอะไรมาเล่นเนี่ย ผมจะเริ่มจากจากด่านนี้นะครับ ก็ก็เป็นด่านแรกเลยนะครับของ part นี้นะครับ เพราะว่าปกติ part แรกผมจะเล่นเอสฟิลไงไอ้
จัดไป
Tanglewood เนี่ยบ้านใหญ่ก่อนเลยเอจัดไปนะครับ
เออ
บ้านนี้สองชั้นนะครับห้องโถงใหญ่มากนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอผีแล้วก็ติดตามดูนะครับ ติดตามรับชมแล้วกันไปคุย
Two thousand years later.
อ่ะครับก็ตอนนี้ขนของเรียบร้อยแล้วไป
เปิด
let's go ลุยครับไม่รู้เจอผีอะไรก็
Okay.
ติดตามดูได้เลยนะครับ ผมจะใช้พละเอ้ย อ๋อ
อะไร
ใช่ไหม ห้องไฟอยู่ไหนเอ่ย
ใต้ดินแหละ บ้านนี้มีแค่ใต้ดินเอ้ยลงรถด้วยนี่หว่า
ลงรถก็มีครับ หาก่อน เฮ้ยลงรถเว้ย ไอ้ปองเดินนี่หว่ากูว่าเสียงอะไรตกใจ เปิดไฟแล้ว
โอเค
ตอนนี้ผมมาเอาพาราโบลิกจ่ออยู่ที่โรงรถนะครับ แต่ยังไม่เจออะไร ผมเปิดไฟไว้ก่อนนะครับ ห้องนี้ ไอ้ปองอยู่ห้องไหน
ใต้ดิน
ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวกูไปข้างบนแล้ว
โอเค
นะครับ เราจะไปค้นหาชั้นสองกันนะครับ ชั้นที่คุ้นเคย เอ๊ะ ทำไมห้องนี้มันแง้มวะ
ใต้ดินถือ ถือว่าอุณหภูมิสูงเปิดเปิดตู้อ่ะ
เอ้า ไอ้ปอง มึงขึ้นมาชั้นสองยังเมื่อกี้
ยัง
อ้าวแล้วห้องนี้ เชี่ย
อะไร
ชัดเจนปองมันเปิดไฟ มี fingerprint ด้วย
เฮ้ย
ปองมาเร็ว
ห้องไหน
ข้างบนชั้นสอง
ฝั่งไหน
ไอ้ซ้ายซ้ายมือ นี่นี่ห้องนี้เลยเปิดไฟ
เฮ้ยเข้า เข้ามาพร้อมกันก่อนอย่าเพิ่ง
เอา มันมีมือ มีนิ้วมืออยู่ที่ที่ สวิตช์ไฟ หาเลย เอา
ตั้งกล้องตั้งกล้องไว้ไหนดีวะ
ปิดไฟก่อน เดี๋ยวไม่เห็น เออ ตั้งมุมได้เลย ตัวเดียวพอใช่ไหม
ใช่ตัวเดียวพอ
ได้ไปเอาอย่างอื่นมา
โอ้โหอุณหอุณห
มีปะ
อุณหภูมิลดหวบไปเดี๋ยว
รถแต่ว่ายังไม่รู้ติดลบเปล่า ต้องรอดู
อืมสักพักหนึ่งแหละ เดี๋ยวเอากางเขนไปเพิ่ม
กางเขนไว้หน้าห้องแล้ว
กับเกลือเกลือ เกลือแล้วกัน
โอเค อืม ไม่น่าเล่นอะไรกับเราหรอกมั้ง
เปิดตู้ฝั่งนี้ไว้นะ เฮ้ยแอบได้ป่ะเอาละ
เฮ้ย เสียงอีเอฟดัง
ดังวะ
สอง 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 ดังแค่สอง
อ๋อ
ดูเหมือนมันไม่ได้อะไรเลยนะ เหี้ยอะไรวะ
อะไร
มาแห่เหี้ยอะไรกูเนี่ย สัตว์ตกใจหมด เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยปองเดินโอ้ปองมึงอย่าเดินดิตกใจหมด
เปิดไฟนะ
เฮ้ย
อ่ะเปิดเปิดไฟ
สองแห่แล้ว ไอ้เหี้ยสองแห่แล้ว ผีเหี้ยอะไรเนี่ยแห่สองทีแล้ว แล้วไหนไอ้ spirit box อะ
ถ้าสอง
บล็อกไปไหนอะ
อยู่ไหนอะ
เอ้าแล้ว บล็อกไปไหนอะบล็อกหายเหรอ
แล้วบล็อกอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เหี้ยละเหี้ย
เฮ้ยหัน
เหี้ย อุ้ย
ปิดไฟปิดไฟ
โอ้ ย
เดินไวนะ
ผีอะไรวะ เงียบแล้ว แล้วบล็อกอยู่ไหนยังไม่ได้คุยเลยผีแม่งเล่นแล้ว
เออ
หลักฐานยังไม่มีเลยหาบล็อกหาบล็อก โอ้โยนจานกระเอ้ยโยนอะไรกระจุยกระจายหมดเลยคืออะไรวะ แล้วบล็อกอะ บล็อกไม่ได้มา เอ้าบล็อกไม่มีอยู่ไหนวะเอ้ากล้องทับอยู่โอ้โห หา
โอ้โห
ไป เราไปด้วยกันแล้วเอากางเขนไปวางดักไว้ใช่ไหมไป
วางแล้ว
เอากล้องถ่ายรูปไปเออกล้องถ่ายรูปไปเออ เราจะต้องคุยกับผี
เฮ้ยก็เปียว ทำไมไฟอ๋อ
ผมคืออะไร
ไฟมันทะลุบ้าน
หุ้ย
อะไร
อะไรอะ
ไม่ถ่ายรูปไอ้ที่มันโยนของไง พอดีได้ตังค์
เอ้ามาโดนกางเขน
ไหนโดน
เนี่ย โดนหลายอันแล้ว
อ๋อ
Where are you Can we help How old are you Give us a sign Give us a sign Hello เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยผีพุ่งใส่หน้ากูไอ้เชี่ยไอ้พ่อช่วยด้วย เฮ้ยกูวิ่งชนผีอีกแล้ว
รู้ เออวิ่งชนเหมือนกันเมื่อกี้
เฮ้ย ไอ้สัตว์ดักหน้ากู ยี่ตกใจหมด โอ้ย ไอ้ห่านี่
ตอนนี้สงสงสัยอยู่สองตัวตอนเนี้ย สงสัย Phantom กับ Poltergeist ตอนนี้ Poltergeist มันโยนของเมื่อกี้ถ่าย
ตัดออก แต่ อี เอ็มเอฟ
ถ่ายรูป
เท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทัน
ถ่ายรูปแล้วผีหายอ่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเกิดทางเดินนะเมื่อกี้
โอ้ ไม่แต่ผีอยู่ในห้องเกิดทางเดินงงเลย แต่แต่มันไม่ได้หันเมื่อกี้มันน่าจะโผล่ตัวเฉย
ใช่มันโผล่ตัวเฉย
ถ้าหันนะมันมันจะเกิดในห้อง ไปปองเราต้องสู้ต่อ จนกว่าจะได้หลักฐานชิ้นหนึ่งเราถึงจะเดาได้
ๆไป
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้โผล่ตัวก็เกินไปโผล่ดักหน้ากู
นี่มันมันโผล่ตรงนี้โคมไฟตรงนี้
เฮ้ยดีนะมีกะเหี้ยแหละ
เหี้ย
เหี้ยแหละ มาไหม
ของจริงแล้วเนี่ย
มาไหม
มา
มันมา
มา มา
ไหนอ่ะ
ห้องเดิมมา
ห้องเดิมมา
เฮ้ยเหี้ย
มันมา
เหี้ยถือถือขวานมา เหี้ยถือขวานมา
ห้องเดิมห้องเดิมก็เพียว
โอ้ย ปิดไฟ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 
เฮ้ยมันตามมา
เอ้ย หายไปแล้ว
ได้ยินใช่ไหมมันวิ่งตามมาเมื่อกี้
หายไปแล้ว เออ โอ้โหเปิดประตูด้วยขอบคุณมากซัดซัดสมุดด้วยโอ้โห พี่จะโกรธอะไรขนาดนั้น พี่ไม่ต้องโกรธผมขนาดนั้นผมแค่อยากคุย
มาเร็วออกมาเร็ว
เอ้า โอ้ดูซาวดิ
โอ้โห
ซาวเต็มไหม ผีกลผีกลเฮ้ยหรือว่าไอ้ซาวเยอะๆนี่มันเป็น spirit box หรอบอก เฮ้ย ปอง
ไม่ใช่
พี่ว่าเนี่ยหลักฐานใหม่ที่พี่น่าสนใจนะ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มัน
แต่ถ้าแต่ว่าเป็น spirit box แทน
มัน
ถ้าเป็น spirit box แทน
มัน
ghost writing อ่ะมันก็จะเป็น The Mimic ไงบอกถ้ามันไม่เขียนอ่ะเฮ้ย มีสิทธิ์ปะวะ Mimic กับ Demon เนี่ย
Demon แหละ
Demon นะ
เออ
อ่ะเจ๊ Demon นะแต่พี่ว่าพี่ยังสงสัยไอ้ Mimic อยู่นะอ่ะกดนะ กดเลย อ่ะปองบอก Demon พี่ก็ Demon อ่ะ
เออ
ทำไมกูรู้สึกว่าเป็น Mimic วะ
Here I come. Oh, here I come.
จิน
จริง
ไอ้ ไอ้เหี้ย จิน เออทำไมเราไม่นึกแต่แรกวะว่าจินมันเปิดไฟ
เออ
โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว
ไปแมตช์ต่อไป
จินมันจินมันอะไรบ้างนะ
Tanglewood Drive
อ๋อจิน อี เอ็ม เอฟ ห้าเราว่าเจอมือกับเย็นนะถูกแล้วแต่เรา อี เอ็ม เอฟ มาเมื่อกี้พี่ลังเลอยู่ แหมพลาดเลย แมปต่อไปนะครับเอาเป็น Willow Street นะครับ
ที่
Willow ไหมเอา Willow ก็ได้
จัดจัดไป
เลย
One hour later.
อ่ะครับก็เลือกด่านเรียบร้อยแล้วครับก็เป็น หมู่บ้านหมู่บ้านใหม่เนี่ยเขาเรียกบ้าน Willow นะ พร้อมแล้วลุย
ไป
เดี๋ยวพี่ไปหาโรงรถก่อน รถเอ้ยห้องไฟอยู่เนี่ยโรงรถสวย โอเคเปิดแล้ว
โอเค เฮ้ย ตอนนี้แง้มอ่ะเฮ้ยไม่เกี่ยว
โอ้จับเสียงเดินในปอง
ต้อง รีบหายไวที่สุด
พี่กำลังหันพาราโบลิกไปทางหน้าบ้าน เอ๊ะ
อะไร
อ๋อใช่ บัก
เปิดเปิดไฟนะ
ดูในห้องน้ำสิ เอ๊ะ
ไปใต้ดินกันดีกว่า
พี่ดูห้องนอน
ชัดเจน
ฮะ
ยังยัง ชัดเจน ควันออกปากแล้วก็มีโกดออฟ
โอเค นั่นก็ไม่ต้องหาแล้วพาราโบลิก
อุณหภูมิก็ตกเรื่อยๆฮะ
มาเล่นประตูเล่นเลยป่าวะ
ทำ
ประตูประตูมาเล่นมั้ย
อะไรนะพ่อ เดี๋ยวค่อยนอน
โอเคอย่างนั้นก็ทิ้งของ
เฮ้ยมานี่ก่อนมามานี่ก่อน
เอ้า อะไร
กดออฟมันอยู่ มันอยู่ตรงนี้
อ่ะกูรอบอยู่นะอ่ะ
อุณหภูมิเหมือนจะตกตกเรื่อยๆแต่ขึ้นมาห้าแล้ว
ควันออกเรื่อยแหละ
แต่ควันออก เออ แล้วเดี๋ยวตั้งกล้อง
แต่ถ้าเปิดไฟถ้าเปิดไฟแล้วติดลบแสดงว่า freezing ชัวร์อยู่นะ
ตั้งกล้องที่พื้นเหรอ
โอ้ยเอาขาตั้งฮื้อ <laughs> ทำไมมันต้องลำบากขนาดนั้นหรอก็ต้องต้องที่พื้นซื้อขาตั้งกล้องมาแล้วก็ยังจะตั้งที่พื้นอีกโอ้ เดี๋ยวพี่วาง motion ไว้
Can you talk?
motion
Can you speak? How old are you?
เอามันคนเดียวเนี่ยแล้วกูมายืนทำไมก่อน
เออ
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยมันจะได้คุย
โอเค Keep at a sign. Can you speak? How old are you? Keep at a sign. Keep at a sign. How old are you? เชี่ย
หาโอ้ยมันมันปิดประตู
Hello, motherfucker.
เชี่ย โอ้ยโอ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัวเลย เชี่ยตัวอะไรวะเมื่อกี้ เชี่ยผมยาวจัดเมื่อกี้กูหันไปมอง ตัวเชี่ยอยากกระจูอ่อนเมื่อกี้ อ๋อมันโผล่เลย
ใครใครปิดประตูวะ
มันปิดเองไอ้เหี้ย
เชื่อ
เมื่อกี้เออกูยืนดูประตูอยู่พอมันหาแล้วประตูปิดเองเลยเฮ้ยมันมีพลังวิเศษเหรอผีตัวนี้ กูจะวางดักหน้าทางบันได ทางทางบันได
เฮ้ยเดี๋ยวดักให้ตรงบันไดอะ
เฮ้ยไปไปดักข้างล่างไหม
นี่เดี๋ยวแล้ว
ไปดักข้างล่าง
เฮ้ยห้องน้ำนี้เป็น safe zone ที่ดีปะห้องน้ำ
ได้อยู่ ไปกับกูดิ
เปิดประตูไว้นะห้อง
รออะไรอยู่
ไปนี่เออ
เดี๋ยวกูวางไว้ตัวนี้ดีกว่าคือทางทางทางที่ safe ที่สุดคือทาง
เออ
เอามันต้องกด F วางเหรอวะ
ไม่กดทิ้งก็ได้
กด F ได้ ไหนบล็อกไปไหน
นั่นนะบล็อกเปิดอยู่อะ
ฮัลโหล How old are you Can we help เฮ้ยมันมันเขียนว่าบอง Give us a sign
ดินสออยู่ไหมอ่ะ
พี่มองไม่เห็นน่ะ
ดินสออยู่เปล่าเปิดไฟเปิดไฟนะ
เอามีมี เปิดเปิดดิ
อ่ะ
อ๋อมีเอ้ยดินสอทำไมมันอยู่งั้นน่ะ แต่ไม่ได้เขียนอ่ะ
หึ
ดินสอเอียงเกินเลยวะ
ไม่ได้ ไม่เขียน
อ๋อ Can we help เขียนแล้ว อ้าว
เฮ้ยหัน
ใช่เหรอ
เออ
ไม่หันไม่หันหาย
ไม่หันไม่หัน
เอ๊ะ ไม่หันเหี้ยเลย
ห้องซักรีดหลบอยู่ ลงรถ ปิดไฟด้วย
เสียงหัวเราะน่ากลัวว่ะ เอาหายไปแล้ว
หยุดแล้ว
ไม่ตัดไฟ
ไม่คุย
ไม่คุย ทั้งมึงทั้งกูก็ไม่คุยเอ้าไฟตรงนี้อยู่ไหนวะ
เปิดประตูไว้
ฮัลโหลเปิดไฟตรงไหนวะ
นี่ไง ไปอ่ะเปิดละ
นี่นี่เป็น แต่ อี เอ็ม เอฟ เมื่อกี้ไม่ชัวร์ไม่ขึ้น มันมันมันเหวี่ยงไง ตอนผีมันหันแล้วมันเหวี่ยงอะเราไม่รู้ไง ไม่กลัวกลางขีดเดินเหยียบกลางขีดไม่เป็นไร
มันเหยียบเกลือปะ
เกลือน่าจะเหยียบ แต่ลงไปดูพร้อมกันไหม แต่ว่ามันเกิดไกลเมื่อกี้พี่เห็นแล้ว
ไป
มันเกิดทางอ๋อเกลือเหยียบ
อืม
มันเกิดไกลไม่เป็นไรเมื่อกี้เราจะพอดึงตัวทัน แล้วมันจะตอบอะไรได้บ้างวะทีผีไม่คุย
สิ่งไม่คุยตัดออกสเปแบนชีไลจูเทรไลจูนี่ตัดออกไปเลย เมื่อกี้ถือของอี
ลงไปไหมลงไปไหมไหมลงไปไหม ตัดเขียนอ่ะเดี๋ยวได้อย่างงี้กันเรามายืนตอบช้อยตรงนี้กัน
ได้นะ
อ่ะ เขียนตัดออกเย็นเมื่อกี้เย็นไหมสรุป
แต่อุณหภูมิมันไม่ไม่ติดลบนะ
โอเค เมื่อกี้เกมที่แล้วควันออก แต่เป็นเย็นถูกไหมเพราะเป็นจินถูกป่ะ
ถ้าถ้าเป็นเย็นมันจะเป็นยูเลเอ้ย ถ้ามีเย็นมันจะเป็นยูเลเออแต่ค่า
ยูเรีย
sanity ไม่ลดเลยนะ อาจจะไม่ใช่ว่ะ
เออว่ะ
ตัดเย็นออก
แต่แต่คุยตัดออกป้อมไม่คุยกับพี่
มีเทร
ปองก็ไปคุย
อืม
มือไม่มี
ใช่ตัดออก
เขียนนะไม่อยู่
ตอนนี้มี
เบอร์ยูเรียอะไรจูแต่เมื่อกี้ถ้า ถ้าถืออุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วถ้ามันวิ่งเร็วอะแสดงว่าเป็นไรจู
มือ อืม
ถ้าเหมือนเปิดใช้ใช้พวกไฟฉายเนี่ยแล้ววิ่งมันวิ่งตามมึงทันอะแสดงว่าตัวนั้นไรจู แต่เมื่อกี้กูปิดเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเหมือนตามไม่ทันว่าเป็นไปได้บอกว่าที่เป็นไรจู ลองไปดูใหม่
แต่ควันออกมานะ
Can we help Give us a sign เปิดประตูด้วย How old are you How old are you How old are you เหี้ยแหละ ปิดไฟก่อน ปิดไฟปองปิดไฟ
ไม่ไม่ไม่ปิดไม่ปิดดิจะได้เช็คได้
เอามึงไม่ มึงไม่ปิดก็ได้อะ
เออ
นี่กูเล่นกับผีอยู่นี่เลย
เออ สู้ๆเล่นตรงห้องครัวใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดิน เฮ้ยเฮ้ยจุก เฮ้ยเดอะเจี๊ยกเดอะจุกเดอะเจี๊ยกเดอะจุก จุกผีวะจุกผีจุกผีเอ้าเฮ้ยมันเดินช้า
ไหวป่ะ
พี่ปิดไฟไง
เออ
พี่ปิดไฟไงมันเลยเดินไม่ทันเว้ยบง เดอะเจี๊ยกเดอะจุกว่ะ
อ๋อ แล้ว
<laughs> แม่งไม่พอใจกูโยนจานใส่กูเฉยเลยอะไรวะ
เมื่อกี้มันเขียนไหมอ่ะ
ลงลงไปทันเหรอคิดเหรอถามก่อน
เออ
ลองลองลองอีกทีป่ะลองอีกทีป่ะ
ไปลองอีกที
แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้พี่จะเปิดไฟดูจะจิกทัน
จูตรงนี้เลยเหรอ
ไอ้จุกได้พวกเมื่อกี้มันเดินโคตรช้าพี่พี่หลบทันอะคือพี่อ่านทางมันออกเลยว่าจะไปทางไหนอะเห็นตัวชัดเลย จะลองจุกไหม เมื่อกี้มันเดินมาโคตรช้า
ไม่เอาไม่
แต่ยังไม่ได้เปิดไฟไง
น่ากลัว
ถ้าถ้าเปิดไฟเมื่อกี้
เปิดไฟ แล้วเปิดไฟห้องนี้ตรงไหนอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเปิดไฟฉายอะถ้าเราเปิดไฟฉายอาจจะวิ่งก็ได้เมื่อกี้พี่ปิดไฟฉายเดินวิ่งไง อาโวน่าอยู่ อาโวน่าอยู่ ฮัลโหล อาโวน่าอยู่ Show yourself Give us a sign
โชว์อัพโชว์อัพ
Can we help Show us Show us Show yourself
โชว์ยโชว์ยที
เดี๋ยวปิดไฟก่อนเดี๋ยวปิดไฟก่อน กูปิดไฟเดิน เดี๋ยวมาลองมาดิมาลองลองดูดูดูทดลองวิทยาศาสตร์
เปิดไฟเหรอเปิดไฟไหมหรือปิด
อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟดูนะมาดูว่ามันวิ่งเร็วป่ะ เนี่ยเปิดไฟ โอ้ยเร็ว เร็วว่ะเอ้ยไม่เร็วไม่เร็วโอ้ยเร็วอยู่ เร็วอยู่โอ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่เร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดแล้ว
เฮ้ยเห็นไหมปิดไฟแน่นอนใช่แน่นอนกูว่ากูว่าใช่แน่นอนมึงแน่ๆไรจู มันเร็วอยู่
เออไป
แต่เฮ้ยแต่จุดจุกเนี่ยแสดงว่าแก้ผีได้ทุกทางยกเว้นไอ้ทันตู้กับเลเวนแน่นอน
เออไป
เอ้ยน่าสนใจนะจุดจุกแสดงว่าจุกได้หลายที่อยู่ อ่ะพี่พี่เดาเป็นไรจูแต่พี่ไม่ชัวร์ว่าใช่ป่ะแต่พี่ทดลองเอง
โอเค ไลโจมา
อ่า เดาเป็นไรจูอ่ะกดเลย
Here I come. Oh, here I come.
ถูกป่ะเอาโยไคมาป้อง
โอ้ โยไคต้องเป็นอะไรอะโยไค
แสดงว่าหนาวดีแสดงว่าเย็นดีโยไคอ่ะ
แต่อุณหภูมิไม่ลงนะ
อ๋อแสดงว่าไม่เกี่ยวกับปิดไฟเปิดไฟตัวเนี้ยไม่ใช่ไรจู
ทำไมตัว
เดี๋ยวนะ โยไคคือ
โยไคตัว
โยโยไคหลักฐานต่างๆกันเลย เอาคุย
เอ้า
วีนโอ้เรามาถูกแล้วแต่ว่ามันไม่คุยกับเราเว้ย
เออ ผีผีหญิง
นี่ไง อ๋อผีตัวเนี้ยถ้าเราไปพูดใกล้มันมันจะโกรธแล้วมันจะโจมตีเราครับก็เดี๋ยว part นี้ผม พักไปเท่านี้ก่อนก็เดี๋ยว part หน้าก็รอติดตามนะครับว่าจะมี อะไรมาใหม่อีกนะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ